สวัสดีค่ะ วันนี้ Teach and Treat นะคะ มีแนวทางในการจัดทำไฟล์วีดิทัศน์ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในการพัฒนางานระบบ ว.PA นะคะว่า มีแนวทางในการจัดทำอย่างไรบ้าง ซึ่งในคู่มือแนวทางการดำเนินงานการพัฒนางานระบบ ว.PA หรือว9จะต้องส่งไฟล์วีดิทัศน์นะคะในด้านที่1เนี่ยทั้งหมด 2 ไฟล์นะคะ ซึ่งไฟล์แรกเนี่ยก็คือบันทึกกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็อีกไฟล์ที่ 2 คือสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งคลิปที่1เนี่ยคุณครูทุกคนนะคะต้อง จัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนที่คุณครูได้เลือกไว้นะคะ แต่ในวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอในส่วนของคลิปที่ 2 จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และไฟล์ที่ 2 นะคะก็คือไฟล์วีดิทัศน์ที่แสดงให้เห็นถึงสภาพปัญหาที่มา หรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่คุณครูได้เสนอไปในคลิปการบันทึกการสอนนั้นนะคะกำหนดรูปแบบเนื้อหาและลักษณะสำคัญทางเทคนิคที่เราจะต้องปฏิบัติดังนี้ค่ะ 1. รูปแบบและเนื้อหาของไฟล์วีดิทัศน์เนี่ย จะต้องแสดงให้เห็นถึงสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่คุณครูได้เสนอไป จะต้องเป็นการบันทึกภาพของคุณครู ซึ่งคุณครูเองเนี่ยจะต้องเป็นผู้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในไฟล์วีดิทัศน์บันทึกการสอน และคุณครูจะต้องเป็นผู้นำเสนอจริงๆด้วย จะต้องปรากฏตัวบนไฟล์วีดิทัศน์นั้นนะคะ จะต้องบรรยายด้วยตนเอง อาจจะเป็นการบรรยายด้วย ลักษณะการอธิบายนะคะ โดยที่ในขณะที่คุณครู อธิบายหรือบรรยายไปคุณครูจะต้องตระหนักนะคะถึงความรับผิดชอบและจรรยาบรรณในการนำเสนอทุกกรณีนะคะ ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้น และจะต้อง ไม่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างการนำเสนอด้วย มีการ insert ภาพนิ่งขึ้นมา หรืออาจจะเป็นภาพเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกับคุณครูบรรยายด้วยก็ได้นะคะ ทั้งนี้ในไฟล์วีดิทัศน์นี้นะคะ ไม่ต้องเกริ่นนำไม่ต้อง intro ไม่ต้อง title ใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องมีภาพประกอบ ไม่ต้องมีเสียงประกอบนะคะ ไม่มีการซ้อนตัวอักษร ระหว่างการนำเสนอ 2. ลักษณะเทคนิคนะคะในการถ่ายทำไฟล์วีดิทัศน์ หรือจัดทำไฟล์วีดิทัศน์ 1 เลย ความละเอียดของไฟล์วีดิทัศน์ ต้องมีภาพและเสียงที่ชัดเจน เพียงพอที่จะสามารถให้คณะกรรมการเนี่ย ได้ตรวจสอบและประเมินได้ตามสภาพความเป็นจริงนะคะ 2. ประเภทของไฟล์วีดิทัศน์จะต้องเป็นไฟล์ MP4 เหมือนกันนะคะ 3. ความยาวของไฟล์วีดิทัศน์ไม่เกิน 10 นาทีค่ะ อย่างแรกเลยเราบอกสั้นๆนะคะว่าคุณครูชื่ออะไร สอนวิชาอะไร ระดับชั้นไหน แล้วก็สถานศึกษาใดนะคะ จากนั้นคุณครูจะเริ่มเข้าสู่สภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้ โดยให้คุณครูเล่าถึงสภาพปัญหาแล้วก็ที่มาของปัญหานะคะว่าทำไมคุณครูถึงเลือกที่จะแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ ในลำดับต่อมาคุณครูจะต้องเล่าถึงวิธีการดำเนินงานตามประเด็นท้าทายที่คุณครูได้ทำข้อตกลงไว้กับทางโรงเรียนแล้วนะคะ โดยคุณครูจะต้องเชื่อมโยงจากวีดิทัศน์การบันทึกการสอนนะคะ ที่เป็นวีดิทัศน์ไฟล์หลักนะคะ เพื่อให้คณะกรรมการ ประเมินเนี่ยเข้าใจถึงเบื้องหลังในการทำงานของคุณครูว่าคุณครูมีขั้นตอนมีกระบวนการยังไงในการดำเนินงานตามบริบทของนักเรียน ตามบริบทของสถานที่สื่อการจัดการเรียนการสอน แล้วก็กลุ่มสาระหรือวิชาที่คุณครูสอนนะคะ ว่าคุณครูมีวิธีการดำเนินการยังไง ให้มันสอดคล้องกับ วีดิทัศน์บันทึกการสอน สอดคล้องกับแผน นะคะ สอดคล้องกับประเด็นท้าทายของคุณครูเองด้วยนะคะ ต่อมาประเด็นในการพัฒนาผู้เรียน คุณครูมีกระบวนการที่นำมาใช้พัฒนาผู้เรียนยังไงนะคะ มีสื่อมีนวัตกรรมอะไรหรือมีวิธีการยังไงในการพัฒนาผู้เรียนนะคะ คุณครูก็สามารถเล่าตรงนี้ได้เลยนะคะ ในลำดับต่อมานะคะ ก็จะเป็น ผลลัพธ์ในการเรียนรู้นะคะ ผลลัพธ์ในการเรียนรู้ คุณครูจะต้องเล่านะคะ สะท้อนให้เห็นถึงการปฏิบัติที่คาดหวังนะคะ ว่าสิ่งที่คุณครูคาดหวังจากการที่คุณครูทำประเด็นท้าทายนี้ขึ้นมานะคะ คืออะไรนะคะ คุณครูก็จะต้องสะท้อนให้เห็นถึงการปฏิบัติตามระดับมาตรฐานที่ขอรับการประเมินนะคะ ต่อมาค่ะ best practice หรือ ผลการดำเนินการที่ ดีเยี่ยมนะคะ ให้คุณครูนำเสนอร่องรอยการดำเนินการตามกระบวนการ PLC ร่วมกับคุณครู ผู้บริหาร แล้วก็สน.นะคะ เป็นวิธีการการดำเนินงานที่ ดีเยี่ยมให้คุณครูนำเสนอขึ้นมาเลยนะคะ ว่าคุณครูใช้วิธีการใดหรือกระบวนการใดในการพัฒนาผู้เรียน ตามประเด็นท้าทาย นะคะ ว่ามันเป็นสิ่งที่ได้ผลประสบความสำเร็จนะคะ และสุดท้ายนะคะ เป็นกลยุทธ์การออกแบบพัฒนาการแก้ปัญหาของนักเรียน นะคะ คุณครูอาจจะเล่าถึงการใช้สื่อการจัดการเรียนรู้ คุณครูมีกระบวนการวัดผลประเมินผลอย่างไรนะคะ หรืออาจจะนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาการพัฒนาที่คุณครูใช้แล้วแล้วมันประสบผลสำเร็จในการแก้ปัญหานักเรียนนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางในการจัดทำไฟล์วีดิทัศน์ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้นะคะ ในไฟล์ที่2นะคะไม่เกิน 10 นาที คร่าวๆ ก็จะมีดังที่ได้กล่าวมาเลยนะคะ Teach and Treat หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณครูไม่มากก็น้อยเลยนะคะสำหรับวันนี้ Teach and Treat ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ